ไหม ตัวลูกพ่อจันทร์จักคว่ำแต่ว่า เอาถูได้ลูกถูถูถูเช็ดโอ้ยไม่มีใครบอกก็ทำเว้ย
โอ้เจ็บ
หนูทำอะไรลูกมันนี่พ่อพับผ้าให้ เอานี่เอาเอา เอาถูให้เลี่ยมเลยลูกประตูประตูบ้านถูให้เลี่ยมเลย เอาถูถูถูโอ้ยเก่งจังเลยน้องนิชานี่ น้องนิชาคนหู้นี่ โอ้ยเก่งจังเนาะคนหู้นี่คนหู้คนหู้ผู้ผู้ผู้ดีนี่ น้องนิชาคนหู้หู้หู้ผู้ดี เออเจ๋งแต่ว่าลูกผู้ใดวะ ลูกใครนี่ลูกพ่อจันไหมนี่ ลูกพ่อจันไหมหนูโอ้ยโตขึ้นจะเป็นอย่างนี้ไหมเนี่ย ฮะ ปะล่ะโอ้ถูกระจกหน้าบ้าน เซตประตู เอาให้มันสะอาดสะอาดสักบ้านสิลูกเอาตรงนี้นี่บ้านนี้สกปรกมากเลยนี่เช็ดเลยนี่บ้านนี้นี่ โอ้ถูที่นั่งให้พ่อด้วยโอ้ย โอ้ผู้ดีแต่ว่าลูกผู้ใดวะ จักความแต่ว่าไงคือไม่ได้เป็นจังซี่วะนี่ โอ้ล่ะ ล่ะล่ะ เช็ดให้สะอาดลูกเช็ดให้สะอาด มอไซค์ล่ะเช็ดไหม มอไซค์อีเหลืองเช็ดไหมลูกอีเหลืองสกปรกมากเลยนะ เช็ดให้พ่อด้วยดิโอ้ล่ะ ไงขึ้นมาเป็นจังซี่พ่อหน่อยเอีย
นี่จ้าหมี
ไม่ใช่เหม็น ไปเช็ดเช็ดให้สะอาดลูก
เหยียบหมี
เหม็นอะไร
นี่จ้าหมี
เหม็นอะไรลูกเหม็นเหม็นเยี่ยวอีชาดิ ไปถูหน้าบ้านเลยไปเก็บประตูบ้านหนูให้สะอาดนู่นนู่นไปไป พูดละโอ้น้องนิชาคนหู้ คนหู้ผู้ดี พูดละพูดละโอ้ยสะอาดครับ <laughs> นี่ขึ้นได้ทีเด้อ พูดละเพียงทางน้ำมันโอ้พูดละ โดนตัวไหนมาเนี่ย พูดละพูดละ คนเจ๋งจังเลยเนี่ย พูดละ เช็ดมอไซค์อีกต่างหาก เก็บเข้าที่ลูกถังน้ำเก็บเข้าที่เลย ถังน้ำไม่ต้องไปเช็ดหรอกลูก เช็ดเก้าอี้อีก มือดำ ใครทำเอาไปล้างน้ำเลย อืม ล้างน้ำลูกเปิดน้ำเปิดเบาๆ เปิดเบาๆ อันนี้พ่อเช็ดให้อันนี้พ่อล้างให้ ไปไปพอแล้วไปพอแล้วลูกไม่ต้องเล่น พอแล้วเอาผ้าเช็ดออกให้สะอาดด้วย ปวดนะ บอก